ผมเอาตัวนี้ก่อนนะ มานี่มานี่มานี่ มานี่ นี่ครับตัวนี้ตัวเข้มเลยนะฮะ ตัวนี้สีอ่อนมาหน่อยนะครับเลื้อยมาแล้วนะ โอ้นี่ครับสัญชาตญาณนะฮะ
เกิดเหตุพอดีมีงูเหลือมตัวใหญ่มาก มันจะขึ้นรันเวย์ ตอนนี้จะขึ้นรันเวย์ก็รีบให้พนักงานมาจับออกก่อน เดี๋ยวถ้าช้าไปมันก็ขึ้นไปข้างบนเข้ารันเวย์เลยตอนนี้
ขอสวัสดีทุกท่านนะครับเรายังอยู่ในกิจกรรมงานอบรมนะครับให้กับสนามบินภูเก็ตครับซึ่งจากครั้งที่ผ่านมานะครับเรามีการสาธิตนะครับตามคำเรียกร้องนะครับของผู้ชมนะครับก็คือว่าถ้าสมมติว่าไปเจองูจงอางนะครับที่กำลังต่อสู้กันเพื่อแย่งชิงตัวเมีย ผมจะสามารถควบคุมสถานการณ์นั้นได้อย่างไรจะจับได้ไหมนะครับคราวนี้มีบางคอมเมนต์นะครับอาจจะแหย่กันเล่นๆนะครับว่าพี่ลองจับสามตัวได้ไหมเกิดมันมีตัวเมียเข้ามาด้วยนะครับ คือตรงนี้ต้องบอกแบบนี้นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยการทำงานกับงูเนี่ยเราตัวต่อตัวกับงูเนี่ยอันนี้คือเหมาะสมที่สุดนะครับหรือเราจะมีหลายคนก็ได้นะครับแต่ถ้าสมมุติว่าเราต้องเจองูหลายตัวเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องยากนะผมก็ต้องบอกตรงๆนะผมก็ไม่รู้ว่าจะสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ดีแค่ไหนนะครับแต่มันก็เป็นความท้าทายนะครับก็เดี๋ยวจะลองทำดูนะครับว่าจะสามารถจัดการได้ไหม แต่อย่างไรก็ตามนะครับสิ่งต่างเหล่านี้เนี่ยเราจะต้องประเมินความปลอดภัยเป็นหลัก นะครับเราจะต้องไม่ทำอะไรจนเสี่ยงเกินไปนะครับก็ หวังว่านะฮะท่านที่ได้ดูนะครับก็อาจจะได้รับความรู้ความบันเทิงบ้างนะครับแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยผมจะพยายามจัดการด้วยตัวเองแต่ถ้าเกิดว่างูปล่อยมาสามตัวเกิดเลื้อยไปที่อื่นๆนะครับอาจจะต้องจำเป็นให้ต้องทีมงานช่วยกันจับนะครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีเหตุใดๆผมจะไม่ให้ใครยุ่งเลย นะครับถ้าพร้อมแล้วนะมามาลองดูกันครับ
เอานี่เพิ่มสามตัวเลยเหรอ
สามแล้วครับรอบนี้
อ่าอธิบายอีกครั้งนะครับงูจงอางที่คุณเห็นในถุงเนี่ยเราไม่ใช่ว่าเราไปจับมาจากป่านะมันเป็นงูจงอางที่เข้าบ้านเรือนของประชาชนนะครับซึ่ง เราก็จับมาควบคุมนะครับเพื่อรอปล่อยนะครับในระหว่างนี้เราก็นำให้ความรู้เรื่องการอยู่ร่วมกันอย่างปลอดภัยนะครับก็จะเป็นการนำมาให้ความรู้ที่เป็นประโยชน์กับสังคมด้วยนะครับ อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยว ทุกคนนะครับแก้มัดนะครับพอแก้มัดเสร็จนะอย่าเพิ่งปล่อยนะนับหนึ่งสองสามพร้อมกันแล้วค่อยปล่อยนะฮะ โอเคครับตอนนี้ทุกคนพร้อมแล้วนะ
พร้อมครับครับ
พร้อมนะฮะเดี๋ยวเราจะปล่อยพร้อมๆกันนะครับ ตื่นเต้นตื่นเต้นผมตื่นเต้นถ้าพร้อมแล้วเชิญเลยครับ ระมัดระวังกันด้วยนะครับพวกเรา นี่ฮะ ว้าวสองตัวนะครับก็ว่าสุดๆแล้วนี่สามตัว ทำไงดีนะครับตัวนี้ตัวเข้มเลยนะฮะ ตัวนี้สีอ่อนมาหน่อยนะครับเลื้อยมาแล้วนะฮะ โอ้นี่ครับสัญชาตญาณนะฮะ โอ้ เอาแล้วเอาตัวนี้ก่อนนะ มานี่มานี่มานี่ มานี่ ไปหนึ่งตัวแล้ว ใจเย็นวัยรุ่น มา สองตัวครับ ตัวสุดท้ายไปนู่นแล้ว โอ้ตัวนี้สดด้วย ไปแล้ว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 
พี่ระวัง
มันจะหนีอย่างเดียวเลยอะ เฮ้ยปวด โอเค เอาฟอร์มสู้แล้วนะ ไปอีกแล้ว เรียบร้อยโอเคครับ ครบสามตัวแล้วนะฮะ ก็ขออนุญาตนะใช้เท้านะฮะเพราะว่า ต้องใช้หัวเข่ากดด้วยนะฮะไม่งั้นเดี๋ยวหลุดนะครับก็ เป็นการนะครับ ทดสอบดูนะฮะว่าสถานการณ์แบบนี้ทุกส่วนในร่างกายก็ต้องใช้นะฮะอย่ามองว่าเป็นการทรมานสัตว์นะเพราะว่าเราก็จะคุมน้ำหนักอยู่นะฮะ เขาก็พยายามดึงนะฮะเนี่ย โอเคครับผมก็สำเร็จแล้วนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะถ้าใครสนใจในเรื่องของงานการจัดการแก้ไขปัญหาเรื่องงูเรื่องงานฝึกอบรมก็สามารถติดต่อมาได้ในเพจ Nick Wildlife ครับ เขาเขาถ่านแล้วทำอะไรอยู่
กินก่อน นำนำหน้าไปก่อนเลย
ไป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  อันนี้คือถ่านอะไรครับอาจารย์
ถ่านงูเล็ก
ฮะ
ถ่านงูเล็ก
ถ่านงูเล็ก
ใช่ ใช่ป่ะเนี่ย อันนี้ถ่านงูใหญ่
เออ
นี่ถ่านงูใหญ่
ตัวเองยังไม่รู้เลยไปลงไป
ตอนนี้มันจะขึ้นรันเวย์แล้วนะ ผมจะบอกเลย ผมจะบอกเลยว่าอยู่ในนี้เพื่อไม่มีการเสียเวลาอยู่ในนี้มาหนึ่งตัว ในนี้แหละ จริงเหรอนี่มีเวลายี่สิบห้านาทีทำอะไรก็ได้เอางูขึ้นมาให้ได้
หางูเจอ
เอางูเจออยู่ในนี้
เอาไม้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 ดูไหมเอาไม้เคลียร์
หาเลยไม้อุปกรณ์มีนะครูตั้งไว้แล้ว
เกิดเหตุอะไรขึ้นครับ
เกิดเหตุพอดีมีงูเหลือมตัวใหญ่มากมันจะขึ้นรันเวย์ ตอนนี้จะขึ้นรันเวย์ก็รีบให้พนักงานมาจับออกก่อนเดี๋ยวถ้าช้าไปมันก็ขึ้นไปข้างบนเข้ารันเวย์เลยตอนนี้ รีบหน่อยรีบหน่อยนะรีบหน่อยนะ
เดี๋ยวเครื่องลง
เดี๋ยวเดี๋ยวเครื่องเดี๋ยวเครื่องลงแล้วมีนักท่องเที่ยวด้วย
อันนี้มันดึง
อยู่ในนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้
เราเปิดรับคนดูเกียร์ดูเกียร์รับคน
ไหนเจอแล้วเหรอ
ไม่ไม่ไม่ยังไม่เจอดีครับ
แค่แค่นั้นแหละ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเอา เฮ้ยมีเต่าครูตัดไม้เลย
เอาเต่าด้วยเหรอไม้นี่ก็ได้เขี่ยดูเอาหาเขี่ยดู
หนักหนักไป
คนตกปลา เห็นงูไหม
ไม่เห็นครับพี่
ไม่เห็นเหรอ
ครับ
ปลามีไหม
ปลาไม่มี
เหรอแล้วทำอะไร
ตกปลา
ตกปลา
เดี๋ยวนะเครื่องจะลงแล้วด่วนเลย ด่วนเลยรีบหาให้เจอ
งูอะไรครับ
งูเหลือมตัวใหญ่มาก
ไม่ใช่งูสูนะ
ไม่ใช่
อันนี้อันนี้เราเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ถือศีลห้าไหมครับ
ถือศีลห้าไหมเจ้าหน้าที่
ถือศีลห้าไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มาฝั่งนี้ก็ได้มาฝั่งนี้
ไปไปให้ให้เขาให้เขา
ไม่เจอ
เห็นงูแล้วยัง แหมตัวใหญ่นะ
อ๋อเจอแล้ว
เอาทำอย่างไร
ไหนขออยู่ไหน
เลยอย่าช้าอย่าช้า
อุปกรณ์มีแล้ว
เร็วเลยเร็วเลย
คนอยู่ข้างหลังระวังด้วยไม้จะถูก จับหางก็ได้
จับหาง
ก็ได้
เอ้าเขี่ยหางขึ้นมาแล้วจับหางเลยจับหางคว้าหางเลยดึงขึ้นมาเลย
เร็วเร็ว
จะหนีเอาหางเลยเอาหางเลย
เร็วเร็วจับหาง เอาแล้วเอาดึงช่วยกันดึง
แป๊บแป๊บไปเร็วเร็วไปไปไปพี่กิ๊ฟจับมือผมไว้ เฮ้ยมันอยู่ในไหน
มันอยู่ข้างล่าง มันอยู่ข้างใต้อ่ะ
ไว้ก่อน
ดึงไม่ขึ้นอ่ะ
เดี๋ยวมันดึงพี่ไป
เถอะเลยเถอะเลย
มันเนี่ยมันลงไปเรื่อยๆแหละ
โทษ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 
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เอ้ยมันทำอะไรมันทำอะไร
มันมันมันไปอยู่ใต้แผ่นในนั่นครับต้องเอาแผ่นนั้นออกจะจับง่ายขึ้น
โตโตมาออกได้ไหม นี่นี่นี่งัดแผ่นนี้ออกได้ไหม
โอ้โหแผ่นบ้านเลอะ ไอ้โรน
มาได้แล้วนี่
อ่าเห็นไหม
เอามา เดี๋ยวไม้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 เดี๋ยวไม้
ไม้ไม้อะไรดึงมาเลยดึงขึ้นมาเลยดึงไปเลย ดึงเลยเดินไปเลย
จะไปร่วงนะ
หัวอยู่ไหนอ่ะ
นี่นี่นี่มาแล้ว
เอา
เออเอาปฏิลี
คอคอคอ
ลูกแม่ ของได้ยังของได้ยัง
ระวังรอตัวรอคนนึงนะระวังนะ
เอาดูเฉยๆ
เดี๋ยวขอไปทางนู้น
ไม้
ไม้อยู่นี่แต่พี่ต้องไปทางนู้นตรงนี้น้องหันหน้ามาทางนี้
ช่วยกันช่วยกันช่วยกัน
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบค่อยๆครับค่อยๆ
อีกรอบไหม
พี่รอดเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอก็ได้
เอา
เดี๋ยวเราทางทางนู้นลูก
พี่บอยมาข้างหลังดิ
เดินมาฝั่งนี้เลยค่ะ
รอครับ
ทางด้านนู้นเลย
พี่บอยมาตรงผมอ่ะ
ทำไปเลย
อ่านั่นแหละ
ได้ไหมครับ
เออกดเลย
กดไม้เลยจับ
พี่ต้องดึงดึงหางออกไปอีกนิดนึง
อ่าโอเค
เจอคอแล้วจับ
ใครเข้าหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ขามาขามา
อย่าเข้าด้านหน้านะ
เอามือ สี่นิ้วสอดเข้าไป
เดี๋ยวค่อยจัดเดี๋ยวค่อยจัด
ได้แล้วบอกโอ้ย
ได้ไหม
ได้ไหมแน่นไหม แน่นไหม
โอเค
เอาเหล็กออกก่อนนะ
เอาเหล็กออกเอาเหล็กออก
จับจับกดจับกดกด
ตรงกลางกลางไว้เออ
กดปืนไหม โตโตมาจับกลาง
เอาหนึ่งสอง
ตัวอยู่ตัวอยู่
พี่หันซ้ายหันซ้ายพี่หันซ้าย
โตลงก่อนเลย
ไม่ใช่พี่พี่หันไปเลย
อย่าเพิ่งลง หัวอย่าเพิ่งลง
ลงลง
เพื่อนเพื่อนช่วยดัน
หันหน้าไปทางอื่นหันหน้าไปทางอื่น
เพื่อนช่วยดันตัวลงหัวจับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
รับอยู่ตัวกันได้ครับ
มือเดียวมือเดียว
ไม่ชัวร์นะคนเดียวฝาเดียว
สอง
เอ๊
ล็อกยังล็อกยัง
เอาล็อกด้วย โอเค
เฮ้ย